สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน กัลยาณมิตรทุกท่านกราบนมัสการพระอาจารย์ พระเถระทุกรูปที่ ท่านได้ เป็นพระอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐ ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พุทธศาสนิกชนกราบไหว้ท่านด้วยความเคารพนอบน้อม และสวัสดีลูกศิษย์ลูกหาทุกท่าน สวัสดีทุกคน วันนี้ เป็นวันจันทร์ที่ 3 ธันวาคม 2566 เช้านี้ บ้านที่อยู่ก็ฝนตกนะครับฝนตกเมื่อคืนนี้ตกอย่างหนักเลย แล้วเพื่อนๆทุกคนเป็นยังไงบ้างครับฝนตกฟ้าร้องอะไรยังไงไหม ก่อนทำงานวันนี้อาจารย์ก็ อยากมาบอกกล่าวเล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นข้อคิดในความเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน ซึ่งจะต้อง ผ่าน ปัญหาอุปสรรคมากมายในชีวิต ผ่านการดิ้นรนต่อสู้มานัก กว่าที่เราจะยืน อยู่ได้ในโลกใบนี้ด้วยความมานะอดทนบากบั่นวิริยะอุตสาหะพอสมควร เพราะฉะนั้นใดๆก็ตามอาจารย์อยากจะให้ทุกคน ได้มีความรู้สึกว่า เราต้อง สร้างพลังบวกให้ตัวเองให้มากที่สุด สร้างความเป็นหนึ่ง ในใจของตัวเอง สร้างความเข้มแข็งแข็งแกร่ง ในการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างไร นั่นก็คือได้รับการยอมรับจากสังคม ได้รับความปลอดภัย และที่สำคัญก็คือได้รับการ ช่วยสังคมในทุกกระบวนการไม่ว่าจะเป็นทาน ไม่ว่าจะเป็นศีล ไม่ว่าจะเป็น ภาวนา แล้วก็ความสำคัญก็คือ ต้องมีความตั้งมั่นในคุณงามความดีของตนเอง ต้องมีปัญญา ต้องมีสติความระลึกรอบรู้ รู้เหตุรู้ผลรู้ปัจจัยรู้เขารู้เรา รู้ควรไม่ควร แล้วท่านก็ยืนอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุข ไม่ เสียชาติเกิดความเป็นคน เพราะฉะนั้นในบริบทใน ปริเฉทใดๆก็ตามที่มันเป็นข้อเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับตัวเองนั้น สรุปแล้วความเป็นมนุษย์เหมือนกัน คือ ละชั่วทำดี ไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่อนาพิชชาไม่คิดพยาบาท อาฆาตใคร ไม่มีจิตใจที่เป็นเครื่องกั้นหรือกำแพงต่อการกระทำดีของผู้อื่นร่วมกันกับตัวเอง นั่นก็คือการให้โอกาส ยิ่งเฉพาะ ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เป็นหัวเรือใหญ่ ที่เรามี สมาชิกในองค์กรมากมายนั้นสำคัญที่สุดก็คือต้องร่วมกัน ช่วยกัน ขับเคลื่อนแต่ละอย่างแต่ละบริบท ให้ไปสู่ความเสมอภาคให้ไปสู่ความ สงบสันติสุข จงศึกษาความสงบเท่านั้น สันติเมวะสิกเขยะ ศึกษายังไม่พอพอกพูน สันติเมวะพรูหยะพอกพูนความสุขนั้นให้เกิดขึ้นด้วยความสันติสุขร่วมกัน สังคม ส่วนรวม โดยนับจาก ครอบครัว เป็นปฐมภูมิ สังคมใกล้ตัว ชุมชนที่อยู่ใกล้ตัวเป็น ทุติยภูมิหรือ ภูมิข้อที่สอง และตติยภูมิคือข้อที่สามคือส่วนรวม หากแม้นว่าสังคมครอบครัวสังคมชุมชน สงบสุขแล้ว เราก็จะเป็นตัวอย่างในสังคมให้ปัจจัยภายนอกได้รับรู้รับทราบความเป็นมาของเรา มันก็จะเกิดประโยชน์สูงสุด เมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้มีโอกาสไปกราบสักการะบูชา ถามสารทุกข์สุขดิบพระเถระรูปหนึ่งซึ่งท่านก็ได้ บวชมานาน ท่านก็ ให้ข้อคิดหลายอย่างซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ เราเป็นพุทธศาสนิกชนเราก็เป็นลูกศิษย์ของพระอริยสงฆ์ทุกรูป สิ่งที่เราจะได้ จากการไปรับฟังพระธรรมเทศนานั้นก็คือการอ่อนน้อมถ่อมตน หากแม้นว่าเราทำตัว ไม่น่ารักไม่เป็นผู้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเสียแล้ว พระเถระหรือผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ไม่สามารถที่จะแนะนำเราได้ เปรียบเสมือนกับ น้ำที่เต็มแก้วเทลงไปมันก็ล้นออกคนที่เทก็ไม่อยากเทให้แล้ว เพราะฉะนั้นใดๆก็ตาม เสียงนกร้องครับท่านผู้ชมเสียงนกป่า ข้างบ้านอาจารย์นี่แหละร้อง ความนัยยะข้อนี้อาจารย์กำลังจะบอกว่าให้ทุกคนคิดดีทำดีมันอาจจะไม่ส่งผลในวันที่เราประสบปัญหา แต่มันจะส่งผลแน่นอนในอนาคตหากแม้ว่าจิตใจเราดี จงเป็นตัวแทน บิดามารดาหรือจงเป็นตัวแทนพ่อแม่ ด้วยการทำตัวเป็นที่น่ารักของสังคมได้รับการยอมรับจากสังคม และครอบครัว ลูกเมียลูกผัว อยู่ได้อย่างปลอดภัย อยู่ได้อย่างบุคคลที่อยู่รอบข้างเราเขาเป็นหูเป็นตาแทนเรา เราต้องเป็นหูเป็นตาแทนกันและกัน อาจารย์พูดเสมอว่ากำแพงที่สูงที่สุดไม่ใช่กำแพงที่ ป้องกันความปลอดภัยได้ดีที่สุด สิ่งที่ป้องกันได้ดีที่สุดนั่นก็คือ สมาชิก ที่อยู่รอบบริเวณบ้านหรือเพื่อนบ้านนั่นเองถ้าเพื่อนบ้านดีจะไม่จำเป็นต้องมีรั้วบ้าน เป็นหูเป็นตาแทนกัน เพราะฉะนั้นใดๆก็ตามก็อยู่กับ ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับเราเอง ว่าเราจะมี ทำตัวอย่างไรบ้างเพื่อให้เกิดความสันติสุข อย่าพึงศึกษาเรื่องอื่นใดเลยจงพึงศึกษาความสันติสุขของตัวเองเท่านั้นแหละ ที่จะเกิดขึ้นภายในใจ ทั้งหมดทั้งมวลที่อาจารย์ได้กล่าวมานี้ ไม่บังอาจไปก้าวล่วงผู้เป็น นักปรัชญานักสันติวิทยาชุมชน และโดยเฉพาะพระอริยสงฆ์เจ้าผู้ประเสริฐ เกล้ากับผมหรือข้าพเจ้าไม่บังอาจหรือมิบังอาจ เพราะว่าเป็นการมิบังควรในการที่จะไปก้าวล่วงผู้รู้นักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลาย แต่กำลังจะบอกกัลยาณมิตรลูกศิษย์ลูกหาผู้หลงผิด ถือว่าดูแลสังคมร่วมกันในกลุ่ม เพื่อเกิดความสันติสุข ให้เกิดขึ้นในสังคมในประเทศเราโดยแท้ ชีวิตความเป็นมาของมนุษย์ก็ยากแยะยากแท้อย่างถึง ต่างคนก็ต่างดิ้นรนทำมาหากิน ในบริบทของตนเอง ให้โอกาสกัน และยอมรับกัน การให้โอกาสถือว่าเป็นการทำทานที่ดีที่สุด การให้เลือดเนื้อถือว่าให้ชีวิต การตัดอวัยวะถือว่ารักษาชีวิต การตัดเนื้อร้าย การตัดนิ้วร้ายออกถือว่ารักษาชีวิต เพราะฉะนั้นเช่นใดฉันใดฉันนั้นเหมือนกัน เราจะอยู่ในโลกใบนี้คนเดียวไม่ได้ เพราะว่ามนุษย์ต้องอยู่ร่วมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปถือว่าเป็นสังคม และต้องมีวัฒนธรรมร่วมกัน เพราะฉะนั้นใดๆก็ตามเช้านี้เป็นเช้าของการเริ่มทำงาน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อย่าเจ็บอย่าจน ไปทำกิจการร้านค้าใดๆ หากพ่อแม่ยังอยู่ท่านก็กราบท่านก็หอม ให้บิดามารดาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เหยียบหัวให้พรเราเสียก่อนก่อนที่จะออกจากบ้าน และพึงระลึกเสมอว่า ความกตัญญูที่ลูกมีต่อบิดามารดานั้นขอให้เป็นพลวะปัจจัย เป็นกำลังอันกล้าแกร่งในการต่อสู้อุปสรรค ในการป้องกันภยันอันตรายทั้งหลายในทางเดินชีวิตของตนเอง ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ เช้านี้ก็ขอให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ